คุณสามีพันล้านบทที่ 48 ทำให้คนคิดเพ้อเจ้อได้ แม่ครับ ประยศเดินมาที่ข้างกายของคุณหญิงทิศนาเรียกแม่อย่างแผ่วเบา คุณหญิงทิศนาหันหน้ามองดูเขาส่งสัญญาณให้เขาเงียบและพูดเบาๆว่าสามีพูดเบาๆหน่อยอย่าทำให้ลูกตื่นลูกเพิ่งจะนอน แม่ครับผมประยศเป็นลูกชายของแม่ ประยศพูดอย่างช่วยไม่ได้อย่าคิดว่าผมเป็นพ่อสิครับ เขาเหมือนกับพ่อมากจริงๆคุณก็พูดเล่นอีกแล้วประยศเพิ่งอายุเท่าไหร่เองคุณอย่าเสียงดังฉันจะกล่อมลูกนอน คุณหญิงทิศนาเตียนประยศก็เอาแต่กล่อมตุ๊กตาในอ้อมแขนของตัวเอง ประยศมองดูแม่ที่จำตัวเองได้แต่ไม่รู้จักตัวเองในใจก็ทุกข์ทรมานมาก แอบสาบานว่ากับตัวเองจะต้องตามหาน้องสาวให้ได้มีชีวิตอยู่ก็ต้องเจอคนเสียชีวิตก็ต้องเจอร่าง เขารู้สึกว่าน้องสาวยังมีชีวิตอยู่ เพราะเขาและน้องสาวเป็นฝาแฝดกันถ้าน้องสาวเสียชีวิตเขาสามารถที่จะรู้สึกได้ ไม่มีความรู้สึกเจ็บปวดรุนแรงซึ่งหมายความว่าน้องสาวยังมีชีวิตอยู่อย่างแน่นอนแค่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน หลังจากทานข้าวยศพัฒน์พาเทวิก้าไปทำความคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อม เดินเล่นและพูดคุยกัน เวลาผ่านไปโดยไม่รู้ตัว ในค่ำคืนที่มืดมิดเทวิกาต้องเผชิญกับความเป็นจริงที่ต้องนอนร่วมเตียงเดียวกันกับเขาอีกครั้ง ฉันบอกแล้วว่าคืนนี้ไม่แตะต้องเธอ ยศพัฒน์ยื่นเสื้อผ้าสะอาดให้กับเทวิกาชุดหนึ่งหยิกหน้าของเธอเบาๆอย่างขบขันวิกาอย่าคิดว่าฉันเป็นหมาป่าหิวโหยสิ แม้ว่าเขาจะเป็นหมาป่าหิวจริงๆแต่เขาไม่อยากให้เธอกลัวเขา เทวิกาพึมพำคำพูดที่พึมพำยศพัฒน์ได้ยินไม่ชัดเจน ฉันเตรียมน้ำให้เธออาบไว้เรียบร้อยแล้วเธอไปอาบน้ำก่อนฉันไปทำธุระที่ห้องหนังสือหน่อยเธออาบน้ำเสร็จก็พักผ่อนเร็วหน่อยไม่ต้องรอฉัน ได้ยินเขาบอกว่าจะไปห้องหนังสือเทวิกาก็รู้สึกโล่งใจกอดชุดที่เขายื่นให้กับเธอและหันหลังเข้าไปในห้องน้ำยศพัฒน์มองดูประตูห้องน้ำปิดลงถึงได้ออกจากห้องนอนและเข้าไปในห้องหนังสือข้างๆห้องของเขา เขาไม่ได้อ่านหนังสือไม่ได้เคลียร์งาน แต่ว่าวาดรูป เรื่องที่เทวิกาพูดกับเขาเขาก็เก็บมันไว้ในใจ เขายังจำหน้าตาของชายชุดดำหลายคนนั้นได้ ไม่รู้ว่าผ่านไปนานเท่าไหร่เขาได้ยินคำชมของเทวิกาพี่พัดพี่วาดได้ดีมากจริงๆคนเหล่านี้วาดได้เหมือนของจริงเลย ยศพัฒน์เงยหน้าขึ้นเห็นเธอใส่ชุดนอนที่เขาเตรียมไว้ให้กับเธอแววตาก็ลึกซึ้งอดไม่ได้ที่จะวางพู่กันลง ยื่นมือไปกอดก็กอดเธอเข้ามาแนบชิดอุ้มเธอขึ้นมาให้เธอนั่งบนตักของเขา ร่างกายของเทวิกาแข็งทื่อ ไม่ชินกับการกระทำแบบนี้ของเขา เธอก็ไม่กล้าขัดขืนอีกด้วยตรงที่นั่งอยู่อ่อนไหวมากกลัวว่าขัดขืนแล้วจะปลุกไฟขึ้นมา วิกาผ่อนคลายหน่อยฉันไม่กินเธอหรอก ยศพัฒน์แนบหน้าไปที่แก้มของเธออย่างขบขันเป่าลมร้อนพบว่าเธอหดตัวลงอย่างอ่อนไหว เป็นคนที่อ่อนไหวจริงๆ ชุดนี้พอดีใช่ไหม พอดีมากใช่แล้วฉันกลับบ้านกับพี่เป็นครั้งแรกที่บ้านของพี่มีชุดที่ฉันใส่ได้พอดีได้ยังไง ยศพัฒน์ หรือว่าชุดนี้พี่เตรียมไว้ให้คนอื่นเหรอหรือว่าคนอื่นทิ้งไว้ที่นี่ของเปรมาเหรอ ตอนที่เทวิกาถามคำถามหลายคำนี้ในคำพูดมีความเศร้าเล็กน้อย เพียงแต่ว่าเธอไม่ได้สังเกต วิกาวิลล่าหลังนี้ของฉันเพิ่งซื้อทีหลังเปรมาไม่เคยมาก่อนจะมีเสื้อผ้าของหล่อนได้อย่างไรเสื้อผ้าพวกนี้ล้วนเป็นของที่แม่ของฉันซื้อไว้ตอนที่ฉันไปซื้อของกับแม่ของฉันเป็นประจำแต่ลืมเอากลับไปด้วยก็เลยเก็บไว้ที่ฉัน แม่ของพี่ทำไมซื้อได้พอดีตัวฉันเลย แม่ของฉันสูงเท่าเธอรูปร่างก็ดูแลได้ดีมากๆก็พอดีเลยไง เทวิกาฟังหูไว้หู แต่ว่าเธอก็ไม่อยากที่จะเซ้าซี้ปัญหาเรื่องเสื้อผ้ากับเขาเธอพยายามอย่างเต็มที่ที่จะไม่สนใจความร้อนใต้สะโพกของเธอและถามเขาว่าพี่วาดคนพวกนี้ทำไมพวกเขาก็คือหลายคนที่ปรากฏตัวในร้านของฉันเมื่อเย็นนี้เหรอ เธอสัมผัสได้ถึงความอาฆาตจากในดวงตาของหนึ่งคนในนั้นด้วย จำได้ว่าตอนนั้นที่ยศพัฒน์เดินผ่านหลายคนนี้เพียงแค่แวบเดียวไม่นึกเลยว่าเขาจะจำหน้าตาของหลายคนนั้นได้ยังวาดออกมาได้ด้วย ฉันวาดหน้าตาของพวกเขาไว้ค่อยให้คนไปสืบหารายละเอียดของพวกเขา ไม่ได้ถ่ายรูปตอนนี้ก็ไม่ได้ดูกล้องวงจรปิดอีกเขาก็วาดได้ ฉันเป็นกังวลว่าพวกเขาจะมุ่งเป้ามาที่ฉัน วิกา ยศพัฒน์พลิกตัวของเธอให้หันมาให้เธอเผชิญหน้ากับเขา ท่าทางแบบนี้ใกล้ชิดกันมากก็ทำให้คนคิดเพ้อเจ้อได้ พี่พูด เทวิกาถูกเขามองแบบนี้เส้นประสาทที่ผ่อนคลายเพียงเล็กน้อยก็ตึงเครียดอีกครั้ง เขาคบหากับตาลมาหลายปีก็ไม่ได้ใกล้ชิดขนาดนี้มาก่อน ทั้งที่เธอและยศพัฒน์เพิ่งจะจดทะเบียนกันได้ไม่กี่วันรู้สึกเหมือนกลายเป็นคู่สามีภรรยาที่อยู่ด้วยกันมานานมาก เขาเผด็จการเกินไปแล้ว ดึงเธอเข้าสู่ชีวิตแต่งงานที่แท้จริงอย่างรวดเร็ว ในใจของเธอเขาเหมือนกับพี่ชายมาโดยตลอดและภายในไม่กี่วันทั้งสองคนก็กลายเป็นสามีภรรยากันอย่างแท้จริง เทวิกาไม่คุ้นเคยกับพฤติกรรมที่ใกล้ชิดขนาดนี้ของยศพัฒน์ เธอแต่งงานกับฉันอาจจะต้องเผชิญกับอันตรายที่ไม่แน่นอนมากมายเธอกลัวไหม กลัวกลัวจะตายแล้ว เทวิกาตอบอย่างรวดเร็ว พี่พัดฉันกลัวจะตายพี่จะไปที่สำนักทะเบียนเขตกับฉันได้หรือเปล่า ยศพัฒน์เธอควรที่จะเหมือนกับนางเอกในนั้นของเธอไม่ใช่เหรอพระเอกไม่หย่านางเอกก็ไม่ทอดทิ้ง เทวิกาหัวเราะคิกคักมันเป็นเรื่องสมมติจะถือเป็นความจริงไม่ได้จะว่าไปพี่พัดพี่เคยอ่านของฉันมาก่อนเหรอ ภรรยาของฉันเป็นคนเขียนฉันก็ต้องตั้งใจอ่านอยู่แล้วฉันยังช่วยเธอแชร์ลงโมเมนต์ด้วยแนะนำให้พวกเพื่อนๆของฉันอ่านภรรยาของฉันเป็นนักเขียนที่ยอดเยี่ยม ยศพัฒน์ท่าทางรู้สึกเป็นเกียรติทำให้เทวิกาหัวเราะเสียงดังขึ้นมาบรรยากาศที่น่าอึดอัดเมื่อกี้นี้ก็หายเป็นปลิดทิ้งเลย วิกาไม่ต้องพูดเรื่องหย่าอีกให้โอกาสฉันได้รักเธอให้ดีและก็ให้โอกาสตัวของเธอเองด้วย เชื่อใจฉันฉันจะเป็นสามีที่ดีตามมาตรฐานคนหนึ่ง เทวิกาจ้องมาที่เขาครู่หนึ่งก็เริ่มเป็นคนเข้าใกล้หน้าอกของเขาเองและพูดขึ้นมาว่าพี่พัดพวกเรารู้จักกันมา11 ปีที่ผ่านมาฉันเห็นพี่เป็นพี่ชายมาโดยตลอดไม่เคยมาความคิดเลยเถิดมาก่อน โอเคขึ้นเรือโจรสลัดลำนี้ของพี่แล้วงั้นฉันก็ทำได้แค่อยู่ฉันจะเรียนรู้ที่จะปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ของเราจะเรียนรู้ที่จะรักพี่ เขา perfect ขนาดนี้อยากที่จะตกหลุมรักเขาง่ายดายมากๆยศพัฒน์ก้มหน้าลงและจูบริมฝีปากของเธอเบาๆวิกาขอบคุณที่เธอยอมให้โอกาสกับฉัน พี่บอกว่าพาฉันกลับมามีของอย่างหนึ่งจะให้ฉันดูไม่ใช่เหรอ ยศพัฒน์ยิ้มเล็กน้อยกอดเธอแน่นด้วยมือข้างหนึ่งเปิดลิ้นชักด้วยมืออีกข้างหยิบอัลบั้มค่าของเขาออกมาต่อจากนั้นวางอัลบั้มไว้ในมือของเทวิกาและพูดขึ้นมาว่าเธอเอาอัลบั้มพวกนี้กลับไปดูที่ห้องนอนฉันว่าต่อว่าเสร็จก็ให้อินทัชไปสืบหารายละเอียดของพวกเขา วิกามีฉันอยู่ฟ้าถล่มลงมาฉันก็จะช่วยเธอแบกรับไว้ไม่ปล่อยให้ใครมีโอกาสทำร้ายเธอเด็ดขาด ใครกล้าใช้เทวิกามาโจมตีแก้แค้นเขา เขาก็จะทำให้อีกฝ่ายเสียใจอย่างสุดชีวิต ความสนใจของเทวิกาอยู่ที่อัลบั้มรูปคำพูดที่ทั้งเผด็จการทั้งลึกซึ้งของยศพัฒน์เหมือนว่าเธอจะไม่ได้ยิน